โอเคครับ
ขึ้นไม่ได้นะ นี่กองอะไรตรงไหนนี่เขาอะไรเลย
ให้น้องวิ่งไปเอากล้องมาให้
อ๋อ
ฉันซูมไม่เห็น
เห็นไหมเห็นไหม
ฉันซูมไม่ได้ไม่เห็น
ฝั่งนู้นใกล้กว่าใช่ไหม
ครับ
มาดักไว้ตรงนี้เลย
ใช้เม็ด นั่นหนอเสื้อที่แดงนั่นหนอ ไหนอะตรงไหนวะ
มันไม่เด็กมันไม่มีเด็กเขาอยู่ เขาตรงนี้เขาเราอยู่มันก็เราหัวเนี่ยนะ
ไม่
หมู่ 13
13 13
13.
เบอร์ก็รู้จักกัน
เดือนนั้น
มีลึก
มาเดี๋ยว ไม่ตอนนี้เอา
เราถึงมา
กระบวนการตำรวจ ได้ยครับ เขาต้องเอาไปเจ้าหน้าที่ก่อน
ครับมาก็เจ้าหน้าที่โอเคได้แต่ว่า ฮัลโหลจับพิจารในเรื่องของเด็กเดี๋ยวเอาเข้าไปนะ ไม่ตอนนี้มันตอนนี้มันบัง
นี่จริงเนี่ยนะเขาก็มันต้องกัดตรงนี้ที่ไหน
อย่างนี้นะครับญาติเดี๋ยว ได้ไหมครับ
ก่อน
ได้เลยครับได้เลยครับ อีรุ่นเลยครับอีรุ่นไปรุ่นแล้ว
รุ่นไปเลยกันเพื่อ มาสิอันนี้เลยเผื่อ
อย่าแลกให้ดูก่อน
ไม่น่าเลย น้ำลึกไหมน้ำลึกไหมวิท
แล้ว
ไปจ่ายได้ดูยังไง เดี๋ยว
ไปมา
เดี๋ยวพี่แค่บาทเลยพี่แค่บาทคนไหมพี่
เดี๋ยว น้ำลึกไหมน้ำลึกไหมรู้ไหม
มีไปเลย บังลงไปช่วยครับลงไปก่อนนะบัง
นี่ขึ้นตั้งบนดิ
มาลงตั้งล่างเลยบังลงตั้งล่างเดินเดินเดินไปกับงาน ตามไม่ได้อย่าไปเลยเองเลยไปเองเลย
ได้
ลังเสาลังเสาลังเสาว่ายไปนู่นเลย เฮ้ยว่ายขึ้นมาดิ
น้ำลึกน้ำลึกน้ำลึก
อะไรตัวนี้ตรงนั้นเลย
เดี๋ยวมือมาเลยนี่
โอ้มาได้ไหมโอ้มาได้ไหม ไปเลยไปเอามาละ อุ้มมาเลยอุ้มมาเลย เอามาเลยมาเลย ทำละ ติดกัดอยู่ติดกัดอยู่ สองไฟสองไฟไว้สองไฟไว้สองไฟ
ปลาข้ามานี่ก่อนมูจีมูจีปลาข้ามานี่
อุ้มมาเลยอันมาเลย ป้าป้า2 วันแล้วตรงนี้นะ
ใจเย็นใจเย็นมูจีใจเย็น
ไม่ต้องแคบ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  ไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบ ดึงคนล่าง
อาลีอย่าลงไปอาลีอย่าลงไป
ยืนตรงนั้นเลยนี่
อาลี ได้แล้ว
เก็บมาที่หน่อยครับเก็บมาที่หน่อยเก็บมาที่หน่อยครับกันเลยกันเลยไปก่อนไปก่อน
ป้ามาป้ามาป้ามา
โอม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 ขึ้นมา เดี๋ยว ตักให้ก่อนตักให้ครับ
ลบมือหน่อยครับลบมือหน่อย
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมามันนั่นหมามัน
เจ้าที่เจ้าที่ พ่อใช่ไหม
พ่อ
อย่างนี้นะครับนะเดี๋ยวให้ทางตำรวจเข้ามาก่อน นะครับนะ แล้วก็
ไม่
นะ เดี๋ยวได้เกียร์ เล่นเล่นลงมาเล่นเล่น ใช่ไหมพี่ใช่ไหมใช่ลูกตัวเองนะใช่
แม่แม่ วิทย์ลงไปเอาที่วิทย์
เดี๋ยวน้องครับเดี๋ยวรอ
ไหนยังจะส่องไฟให้หน่อยมองไม่เห็น
ผมไปยังเมื่อกี้ ครับยังมาผมไปยัง
ยังไม่หรอ โลตรงนั้นโลนั้นก่อนโลนั้นก่อนเดี๋ยว
เธอส่องไฟไปหน่อยส่องไฟหน่อยดิ
อยู่ไหนนี่ โอเค
ไปจะลงไปไหนไปดูกันยังไง เรา ไปไหนไปดูกันยังไงไปตั้ง
ไม่มันติดจับเลยนะเดี๋ยว
ก็ไปก็นั่ง
ไม่ต้องใจ
มาจับให้เลยมา
จับเข้ามาจับเข้ามาเออจับเข้ามาเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วจับเข้ามาเลยเนาะ เออขึ้นตั้งบนก็ได้อ่ะผ่านเลย
อาจารย์เดินมาเลย
ขึ้นตั้งอะไรขึ้นตั้งอะไร
ดูดิ
เออไม่ต้องแค่
โอเค
ลงไปไอ้เพื่อนมั่งลงไปไอ้เพื่อนมั่ง
ทุกคนไม่ต้องมอง เดี๋ยว ไปแจ้งข่าวให้รู้กันหมดทุกคนครับ
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
เอาไป
อยู่ใน
รางว่า เอาไป
ไม่ตั้งนี่เดียว
นายกมาเนี่ย เอาไปลงก่อนพี่น้อง เอาไปลงก่อนไปลง เอาไปลงไปลง นั่งไงอาจารย์เองอ่ะ
ไม่พลาดได้ยังไง
ดูเด็ก
ถึงไม่ชัดไม่เลย
เดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยว อันนี้อยู่
โอเคเพราะว่ารถเข้ามาไม่ได้เลยครับใช่รถมันติด
เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ก่อนไหมเคลียร์ทาง
ต้องเคลียร์ทางก่อนดีกว่าคนเดือนี่เราจะพ่อกับแม่นะครับพ่อกับแม่พอนะครับ
ตั้งลงไปตั้งลง
ตัวใหญ่อยู่นะพี่หนุ่มนะ
เดี๋ยวใจเย็นๆไม่
คุยเลย อันนี้
ไปโรงพยาบาลระวังกัดหรือว่าไงครับ
เดี๋ยวต้องให้ทางตำรวจกับทางสาธารณสุขเนี่ยเขาว่ากันก่อน
อ๋อครับ
อาจจะต้องส่ง พิสูจน์หรือไม่ยังไง
ครับ ตอนที่รับแจ้งครับตอนรับแจ้งเจอกี่โมงครับ
ตอนประมาณสัก 3 ทุ่มครึ่งครับประมาณนั้น
3 ทุ่มของอำเภอหาดใหญ่ก็มาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวขอพื้นที่นะครับขอพื้นที่นะครับนะพี่อาทิตย์
ออกมาเลยตำรวจอยู่ไหน
ยัด
กำลังใจนะครับขึ้นมาก่อนเลยครับมารอดูข้างบนครับ ได้ไหมครับครับใครที่ไม่เกี่ยวข้องกรุณาขึ้นไปข้างบนก่อนได้ไหมครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนิดนึงครับ นะ ขอร้องนะครับพี่นะขอร้องขอความกรุณาอย่างสูง พวกผมจะได้ทำงานกันได้นะครับ ขอครับขอความกรุณานะครับ
ไหนมั่งแล้ววันนี้
อาหารในกอง
หาทั่วจนไปถึง
บางแป๊บเนาะบางแป๊บตะโกนหนึ่งอันที่แดงดำมันแดงดำมันแดงดำแดงดำ
ดี
จอดตรงนั้น สู้
อันนั้นไหม
ที่แดงดำ
ก็เครื่องมา
เมื่อคืนเขาส่งในกลุ่มที่ว่าตกนั้นมีอะไรมั่ง
มีคนเจ็บอย่างเดียว
จริงอ่ะ
พี่บ่าวไปเข้าฝั่งนี้ระวังนะ
ขยับไปขยับไปขยับไป
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว เอาเท้าเข้ามาเอาไปขี่รถให้
ไปเลยพี่เอาเลยตามสบายพี่
ไม่
ของว่าเจ้าไม่เกินตีแค่นี้เคยรู้กันไปเลยแต่ว่ากลางคืนไม่คุ้นเลย
ช่วยเคลียร์รถเลย
คุณพระเจ้า
พอแล้วครับพี่แป๊บนึงอย่าเพิ่งออกครับพี่อย่าเพิ่งออกพี่ให้คนออก
นั่นเลยเนี่ยพวกคุณวันนี้บอกแล้ว
บอกละเอียด
น้องพบยังไงอะเหตุการณ์ที่น้องเห็นตะกี้เป็นยังไง
พอดีผมตกปลาอยู่ น้องเนี่ยรถน้องก็ลอยมา ผมพยายามเอาเบ็ดเนี่ยเกี่ยวไว้เกี่ยวไม่ได้ลงน้องก็ไปอยู่ตรงเนี้ย
พอประมาณกี่โมงได้คะ
ประมาณ 3 ทุ่มเลย2 ทุ่มเลย
อ๋ออยู่กันหลายคนไหมตอนนั้น
2 คนเบื่อครับ
อ๋อถึงเอาเบ็ดเกี่ยวไว้
ครับเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวไม่โดน
ค่ะ
งั้นลงเนี้ยน้องก็ลอยมาตีอยู่ตรงเนี้ย บอกชาวบ้านก็มา ชาวบ้านก็มาเนี่ย
ที่เป็นอวนอยู่ข้างใต้พานนั้นเป็นของใครอย่างของน้องไหมหรือว่าของ
อะไรดิ
ที่เป็นอวนอยู่อันติดอยู่ใต้พานนั้น
ปีมาครึ่งมาเหล็กว่านครับ
ค่ะ
ก็มาครึ่งดังมาเหล็กว่านเลย
อ๋อมาครึ่งตังไว้ที่เขาหากันเมื่อวานนั่นเหรอ
ครับผม ผมมันมาตกปลานี่ ก็ไม่คิดว่าจะเจอกัน
ค่ะ ถึงเห็นลักษณะเป็นยังไงอะ
ลอยมานอนคว่ำมา
นอนความ
ครับผม
ใส่ชุดสีอะไรอะคะ
ใส่เสื้อลายครับ
เสื้อลาย
ครับ
ลิ้นจัดละเอียดกว่าเสื้อลายเลย
ลิ้นจัด
แล้วหลังจากนั้นก็ได้ติดต่อ
ครับได้เนี่ยได้บอก ชาวบ้านนึงชาวบ้านเขามา ก็เลยติดต่อประสานงานเนี่ย
แม่พ่อแม่ก็
เมื่อกี้เราคิดยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไรครับอยากช่วยน้องก็อย่างเดียว
ครับ
อยากช่วยน้องก็มากสงสารพ่อแม่น้องเขาครับ
ลงไปช่วยกี่คนนะตอนนั้น
ประมาณ3 คนนะครับ3 คนครับ
เด็กจะหลุดหรือว่ายังไงครับ
ไม่หลุดครับไม่หลุดเขาก็มีตะข่ายติดเท้าอยู่นิดนึงผมว่าน่าจะไม่หลุดนะครับต้องใช้แรงดึง
ตะข่ายอะไร
ตะข่ายดักปลาครับ สงสารพ่อแม่น้องเขาครับ
แล้วคนหลังสุดที่ไปช่วยเขาไม่มีเขาหมดแรงหรือว่าไงครับ
ผมว่าน่าจะหมดแรงอะครับ แต่ก็ยังดีที่เขาพอจะว่ายน้ำเป็นอยู่บ้างนะครับ